โอ้ สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาดูเจ้าสายฟ้าครับ ลื่นตกทาง นี่ครับขนหินคลุกด้วย เจ้าสายฟ้า รอการช่วยเหลืออยู่ นี่ มาแล้วครับ แมคโครเจ้า เอส เค สองร้อย วาย เอ็น สิบ Mark หก Super กำลังเดินเข้ามา นี่ครับ สไลด์นิดหน่อย ฝนตกครับลื่นนิดหน่อยครับ จานพลครับ เจ้า Mark หก Super ย่องเข้ามาแล้วครับ เออ รุยเลยเลิกบ้านน่ะ รุยตัวเลยเลิกบ้านน่ะ รุยรุยเลยเลิกบ้านน่ะ เนาะรุยจะ รุยจรุงนู่นเหรอ นี่ไม่โคมาชัวเตรรุยจรุงนี่เตอเลิกบ้านเอง มาแล้วครับนี่ ช่วยเหลือโดยจานพลครับนี่ Mark หก Super วาย เอ็น สิบ เฉียง เอา เอาไงครับจานพล เดินหน้าเลย จบจบจบเดี๋ยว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  ปั๊มลมก่อน ดะหนึ่งพิเศษเด้อ ปั๊มลมก่อนครับ จบแล้วเหรอ อ้าวดันเลย ขึ้นไหม อ้าวไป เดินเดินรถเดินรถ เลยไปเลยไปเลย เลยไปเลยไปเลย โอเคขึ้นอย่าง เรียบร้อย ฝาท้ายสีถลอกนิดหน่อย เนื่องด้วยฝนตกสองวันติดครับ เละเทะเลย ก็ เสริมหินคลุกครับนี่วันนี้มาเก็บงานหินคลุกก็งานเข้าเลยครับ มาทำงานวันแรก อ้าวขึ้นแล้วครับ ทางเกเดอร์ก็จะ ไปบอกที่ลงหินครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ